นี่ค่ะสิถ่ายบรรยากาศหม้องไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเป็นไดคะดีบ่ สั่นๆแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> คือบ้านนอกเราบ่ คือเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีค่ะ สวนบักพร้าวน้ำหอมเขาเจ้า สวนข่า นี่ก็เป็นนาข้าวค่ะ <laughs> บ้านเราเกี่ยวเขาเจ้าได้หว่านอีกแล้ว ได้ดำอีกแล้ว นี่ล่ะค่ะบรรยากาศ คือบ้านนอกเราเด๊ะเลย อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ได้ลาบปลาหมึกค่ะ ลาบปลาหมึก ลาบปลาหมึกกล้วย เนี่ยกล่องข้าวกินกับข้าวเหนียวค่ะ ผักหลายหลาย เสียงไผน้อบัดนี้ มาค่ะ คำละโตเลยคำพอดี โตไข่ก็มีค่ะ อืม บรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ หม้องขี่รถถ่ายให้เบิ่งอะ
ตัวน้อย
พอดี
ๆคือคอม แมงวันเขียว มาเป็นตัวแรก
อืม โอ้ยไข่
คือว่าได้ตัวที่มันไข่อยู่เลย
หึ
เมื่อกี้เพิ่งก็ได้ตัวที่มันไข่
มีหมากมะระพร้อมค่ะ แก
แม่บ่คมบ่
อืมขม อืม อืม ถั่วอ่อน
ครับอ่อน ตัวอ่อนอยู่
อืม นี่หอมแดงค่ะหอมแดง
ก็หน่อยอ่ะ
หอมแดงบ้านเฮา
อ๋อ
อืม ตกใบ แซ่บๆค่ะ ลาบ ลาบก็แซ่บเนาะ อืม ลองอยู่บ่บังมะละ
ฮะ
อืม
อืม ขม คันยอดมันรับเป็นกุสิ อันนี้ล่ะ
เอาขวาก็ขวาไม่ ขวาเอง
อืมหอมคั่วดี
แซ่บ บ่แม่นเผ็ดไอ้ก้อยหมึกนะคะ เผ็ดเลย
เพิ่มเผ็ดก้อยหมึก
มา
ครับ อันนี้มันหอมดีเด้อบ่ได้ว่ามันเผ็ด
ลองกินหลายๆเบิ่ง
มันบวกกับนี่นำเนาะ
กินได้หลายบ่ ลองเบิ่งบ่
ครับ เฮ็ดแบบนี้เลยจั่งซี้ ทากับหมึก เปื่อยเปื่อย อืม แซ่บหอม มาก บ่อยู่เนาะ ครับ เย็นดี
เป็นไง <laughs>
อืมเป็นอันนี้นำเนาะ ลืมกัดบักเขือ
หิวข้าวค่ะ
เจ็บมือ
ยังบาด
ไม้บรรทัดบาดเมื่อวาน เผ็ดนำ แสบไปนำ
ข้าวสิเบิดละ
บ่
สดสดค่ะปลาหมึก
ไม่ครับ
หืม
คือมันให้อันนี้เอาไปชิมมานำเด้อ
หืม
คือมันให้อันนี้เอาไปซีมานำเด้อ
เอาอย่างก็ ผักชี
ผักชี
ผักชีลาว
ไม่ยังเข้ากัน
มันบ่งามแม่ก็เลยบ่ซื้อมา
บ่บ่แม่นมื้อนี้มื้อหน้า
มักผักชีลาวค่ะ อิ่มแล้วบ่หึ
หึ
อิ่มแล้วบ่
มันเริ่มแต่ว่ายังแซ่บอันนี้อยู่
แซ่บกว่ากิน
ถึงสิเริ่มกิน เอ้ย ถึงสิเริ่มอิ่มแต่ว่ามันแซ่บแตง
แก้เผ็ดอืมไข่พร้อมตัวนี้ค่ะไข่บ่
อืมเอาครับ
อืม
อืมครับ
ปุระโต
ไข่ฟูละตัวผม
บ่ไข่ของแม่
บ่ไข่เป็ดผม
อ๋อพอ
ผักผัดคือเก่าเน้นๆ
จัดไป อืม
เดี๋ยวดึงอันนี้เอาดีกว่า
เอาเข้าปาก เอาเข้าปากไปเลย แล้วก็ดึง เห็นเป็นบ่
อืมเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าไปเอาอันนี้ออกก่อน
อืม
กับถ้วยน้ำ
ตัวน้ำแล้วก็จ้ำจ้ำน้ำอยู่บ่อืม เน้นว่ะ
ครับ
แดดค่ะ แดดร้องร้องแซ่บมากค่ะ ผักยังเนาะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เลยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสียงดังค่ะฟ้าวไป